สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะนี่ มาดูน้องๆกันนอนนะคะ โอ้โหนอนหลับ หลับแบบ ดูแต่ละท่านอนนะคะ นี่อันนี้ก็นอนนอนเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มละสามตัวนะคะ เขาจะนอนแบบนี้แหละค่ะ นอนกอดกันนะคะ จะได้อุ่นๆนะคะ โอ้ยอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะอ่ะอ่ะ
แม่กินนมแล้วนั่นนะ
อ่ะจะลุกแล้วนะคะ จะลุกแล้ว จะลุกไปหาดูดนมแล้วนะคะ นั่นนั่นนั่นลืมตาหรือยังเนาะหนูหนู ลืมตาหรือยังอ้าวยังไม่ลืมตาเลยนะคะ โอ้ยโอ้ย
อิหยังอัน กรม อิหยังก่อน กรมป่าไม้นะเจ็ดเจ็ดมาเขาว่าสิมาตรวจสอบมัน
อืม
พื้นที่ใกล้ป่าสงวน เก้าโมงเวลาหมู่หนึ่ง
อืม
เขาฉีดวัคซีน
อืม
เข็มแรกเจ้าอีกเข็มเขาบ่
อื ม
ยังไม่ได้ลืมตาเลย
เออไปก็
ยังไม่ได้ลืมตาเลยนะคะ
ขี้มันเลย มันขี้เร็ว
อืม ไม่ไปคือมัน
โอนกับพ่อเสียเสีย
อ่าอ่าอ่าตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้วนะคะ
เขาเขาเขามาเบิ่งว่าตัวน้องเขาบอก เขาให้ฉีดพวกก็ประมาณ ให้ข้ามหา ว่าตาปลา ห้องตามหา ว่าเขาสูงอย่างนี้
ไม่นั้นก็ไม่เอามันมาละน้ำหมูนะ
อันนี้เซ้ยนะคะ หลับเซ้ยเลยนะคะนี่ หลับนะคะ อันนี้ไม่หลับ หลับไม่สนใจอะไรเลยนะคะนี่ อืมหลับจริงๆหลับจริงๆนะคะ หลับฝันดีซะด้วย น้องนาเดียแพงวะ น้องนาเดียก็จะมาอุ้มทุกวันนะคะ น้องนาเดียโอ้ย
ไอไปกินนมเลยเนี่ย
ให้แม่มันนอนพักผ่อนบ้าง กินแต่นม
นะหานมแล้ว
เอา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  ดูน้องนาเดียผมนะเอาขึ้นแน่ลูกผมนะ
เอ้ย
เฮ็ดดีๆแน่เฮ้ย เฮ็ดปั่นแม่มดหลาย
เออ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 เล็บมันขูดเด
เล็บมันขูดแล้วเนาะ อืมนอนจริงๆ นอนหลับจริงๆ นี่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  อ้าวอ้าวพอตื่นก็หา หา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  หาอยู่ไหนเนาะนมอยู่ไหนเนาะ
นี่หูมันตกดิ
อืมนมอยู่ไหนเนาะนี่ค่ะ ก็จะหาแบบนี้แหละค่ะ
ตัวนี้มากินอะไร
ไม่รู้ว่าจะได้เจอนมหรือเปล่านี่ ตายังมองไม่เห็นเลยนะคะนี่ตายังมองไม่เห็นเลย
มันหลายอย่างนมมาเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ